เออเมื่อก่อนไม่กินในห้องไง ไม่ทนละ IYD อ๋อแปลว่าน่ารัก เจอของพิมพ์ยาวไป งมกันยาวเลยทีนี้เฮ้ยแต่ถ้าเป็นช่องผมผมพิมพ์อย่างนี้ป่ะครับ นี่อันนี้ที่ผมพิมพ์
โทรมาทำไมโง่
เดี๋ยวไม่จับไปหรอ
ฮะ ไม่ได้เฮียเลย แค่นี้ จะโทรมาขิงเหรอว่าจะกู
เขาได้ตระกูลอะไรพี่
อะไรของมึงมึงได้จากกูอะไร ได้เอ
โอ้เราได้เอกับบีไปแล้วนี่
ไม่ ไม่กูได้ไปแล้วดิ A กับ B อ่ะแต่มึงเพิ่งได้นี่ไม่ได้หลายวันแล้วนี่ใช่ปะ
กะโหลกจับ
ไม่ได้หลายวันแล้วนี่ใช่ปะเพิ่งได้นี่
เสร็จแล้วบอกเลย เออจะเอ้ยอะเอ้ย อดไปความเหงาช้าช้า เริ่มอิ่มแล้วทุกคน
เฮียนุกขยันโทรด้วยนะ
ผมชอบกินพวกนี้แล้วผมก้าวลิ้นหมดอ่ะ เพราะเพดานปากผมก็จะแตก สนปะ อิ่มแล้วอะ ตกชิ้นหนึ่งก็อิ่มแล้ว อย่างที่ผมเคยถามทุกคนเนี่ยทุกคนเป็นไหมว่าทุกคนหิวหรืออะไรก็แล้วแต่อะ ถ้ากินอะไรครับสมมติถ้า มีซาเปา เอะ มีข้าวสักข้าวหนึ่งจาน ถ้ากินไปสักสองคำอ่ะ
ไป
ถ้ากินไปสักสองคำปุ๊บอะ ไม่ออกเลย
ไม่ออกเหมือนกัน ลืมเลยพี่ตมมา
โอ้โห
ผมงัดไอ้นี่ไปแล้วพี่ ตรงที่ ตรงปั๊มหอย ผมขับ ABM i8 พี่
ไอ
เหลือบ้านคนรวยใช่ไหมหลังหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้อะพี่เหลือผมตอนนี้ผมเหลือสามหลังไม่ได้งานเลย
แล้วพี่ไปงัดหลังคนรวยคนรวยก็แล้ว
ได้พี่ ตรงนี้งานไปยังอะพี่
ได้โอเค ไอ้นุกงัดยังวะ
บ้านไหนวะเนี่ย บ้านไหนวะพี่
แป๊บนึง เอ้ยผมกดผิด
ไม่มีสองหลังปะ
ใช่ใช่ใช่หลัง
หลังนี้หลังนี้ปะ
ตอนนี้เราได้มากี่หลังอ่ะ
ได้มาห้าหลังพี่เอ้ยไม่ใช่หลังนี้พี่
ห้าหลังใช่พี่ห้าหลังใช่ใช่ใช่หลังนี้เท่านี้หลังนี้
โอ้แปลกันตายเลย
โอเคพี่โอเค
อะไรพี่
เขาถามว่าหลังไหนว่าง
โอ้ยพี่ผมมองไม่เห็นนะ
บักบักบัก
พี่แล้วพี่
มาถูกปะ
โอ้ยมาแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
บ้านนี้มันต้องเดินมันเป็นแบบนี้แหละบ้านเนี้ย
โอ้
ไม่ค่อยมาดิใช่ปะ
ไม่ค่อยมาพี่อย่างไร เอาเรื่องนะพี่ขอหนึ่ง ไอ้ไว้ น่ารักมากๆครับ น่ารักมากๆครับแต่คนน่ารักเขาใจร้ายกัน
<laughs>
ไม่รู้ ว่า ไม่รู้ว่า นี่เอาคืนบอกมันตายไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ต้องดูกันเป็นคนๆนะอันนี้ผมบอกทุกคนนะครับ ไม่ต้องไหนบ้างอะพี่ จะ
ลงเลยป่ะลงเลย
แล้วเดี๋ยวผมเจอรหัสมอสไว้หน่อย
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านพี่
ไอตอนนี้แม่งอยู่ตรงสอนอพี่หนึ่งสองสาม <laughs>
สองครับ
เสร็จแล้วบอกเลย <laughs> งานมอสเออ
เดี๋ยวแก๊กนึงแป๊บนึง พี่หมุนช้านิดนึงนะเสียงเพลงพี่ดังไม่หยุดเลยตอนเนี้ย
เรื่องพี่
เสร็จละลุยเลย วับ ไม่เอา
โอ้ไม่ออก นั่งไปไหนวะ
แล้วก็มีอีกหลังหนึ่งตะควายข้างหลัง เฮ้ย ได้ไปตัวหนึ่งอะก่อนหน้านี้พี่นี่หลังนี้หลังซ้าย
ทางนี้ปะ แม่งไปไหนวะเอะ
หลุมนี้ยังพี่หลุมนี้ยังหลุมนี้ยัง
ไม่คนงับไปแล้วพี่
เหลืออีกสองหลัง เหลือแก้วหวานปะ
เออเกียวหวานไม่ไปอ่ะ
เชี่ย QAQ คืออะไรวะพี่
คิวคิวใครวะ
แก๊งอะไรอ่ะ อ๋อ Q or Queen เชี่ย
เชี่ย เอาคืนเขาเหรอวะ โคตรเอา
เราส่งได้ปะพี่ขอแบบส่งได้ปะ ไม่แบบอยากได้ฮีโร่คอยอ่ะแบบ
ไปพี่ ไม่ได้พี่เดี๋ยว
ได้
ได้เหรอ
เนี่ยมันขึ้นยูทพาร์ทคีทูรับ
ไม่เดี๋ยวหาคีย์เดี๋ยวผมขึ้นอันนี้พี่
อ้าวโทนี่ไม่ได้เหรอ
ใช่
เฮ้ยทำไมพี่ขึ้นได้วะงง
เออมาพี่ขึ้นได้ก็ได้อะ
นั่นดิเนี่ย มันบอกว่าใช้ได้ แต่ของโทนี่ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวหาเฮดอะไรสักอย่างอะ ไม่ได้ ใช่เหรอ
ไอของโทนี่ขึ้น already ใช่ไหม
ไม่ของผมขึ้นเดอะไอเฮาอะไรสักอย่างอะ มันไม่ได้ขึ้นยูดอะพี่
อ๋อ ไอ อ๋อพี่เพิ่งตอมอมานี่หว่า ก็หมดแล้วดิอย่างงี้ เกียวหวานมีคนงับไปแล้วเหรอพี่หลง
นี่หลงให้ไปกี่หลังอ่ะ
ลองถามดู เราได้มาห้า งับไปสาม เรางับไปสี่ปะ หรือสามวะ
เราก็เรางั้นไปสามพี่ได้มาห้า
หลังนี้ได้ยังอ่ะครูดาวมายัง
โอ้โห
กุญแจอยู่ที่พี่สองดอกไหมโทนี่ก็เหลืออีกสองหลังนะ
ก็ผมเลยสองหลังก็เรามีห้าหลังนะพี่
เออเข้าไปสามเองนะใช่ปะถูกปะ
เอามาห้าหลังแล้วเข้าสั่งไปถูกถูกพี่
ไอ้แล้วหลังนี้เราเข้าไปยังอ่ะครูดาวมายัง
มีหลังนี้มีคนเข้าไปแล้วเอ๊ะมีคนงัดไอ้ตั้น
ไอ้หมดแล้วล่ะพี่ว่า ต้องรอครูดาว น่าจะครบทุกหลังแล้วมั้งพี่ผมเหลือสองหลังต้องรอครูดาว อ๋อโอเคพี่เข้าแรนดำใช่ปะ โอเครู้เรื่อง
ไม่เข้า
คนรวยสองหลัง
พี่ป้าขอบคุณครับ100ดวง โทษทีครับพี่เมื่อกี้ผมกั้นหายใจนั่นอยู่อะพี่ ไม่รู้ครับ ถ้าบอกหนูก็ไม่สนุกนะสิ เป็นการคุยที่ลำบากจริง
ได้ปะ
ได้พี่ได้
โอเค
จริงใจผมเฮ้ยเวลาผมพิมพ์แกะรหัสผมไม่ต้องมองไม่ต้องมองตัวอักษรก็ได้นะเพื่อผมพิมพ์ตามนั้นได้เลยผมพิมพ์ตามตัวอักษรที่เขาให้มาได้เลย แต่บางคำก็ไม่ได้นะ อืม ก็เหนื่อยอะ หลายทีนึงก็เหนื่อยอยู่ เอ้ยชอบใจ ของมันผ่านเขาหลายใจ ได้ครับ ไอ้ยคนดูโทรศัพท์ก็ไม่ห่วงแปลให้ไง กับใครที่ไหน เดี๋ยวจัดให้ครับพี่แบงค์
ห้องนี้มีด้วยวะไป
ไป แล้วช่วงนี้การหลินเป็นไงบ้างพี่
ก็เรื่อยๆอ่ะเขาจะว่างก็ตอนที่เขาไอเนี่ยลาพักร้อนอ่ะ
อ๋อเขาไปทำงานเหรองานเดียวใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เข้าใจ
มีอุ้มด้วยไงเขาก็ออกเวรไม่ได้ พี่ก็ทำงานเดียวเหมือนกัน เรื่อยๆว่ะใช่ว่าเรื่อยๆดีกว่า
กี่เดือนและอะ
ไม่ได้นับเลยว่ะประมาณ2 เดือน3 เดือนอ่ะ
เออจำวันแรกที่พี่บอกได้อยู่เลยว่าหมอคนนี้พี่น่าแกล้ง แต่ไงพี่มีแฟนเป็นหมอเราทำงานได้ไง
ก็จริง
โห พี่ผมไม่ชวนคุยละ ผมทำของผมดีกว่า แม่ง หวานเหลือเกินเกียว
แต่นะ
ได้พี่แป๊บนึงครับ
ใช่เหรอพี่
ดูเลยพี่ บีออกพี่
โอ้ ย
อ๋อ
บีเหรอ
ใช่ใช่
เฟี้ยว โทนี่ได้บีตัวหนึ่ง
หรือว่าไอ้จอดรถลองจอดรถปะ
ใช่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 
อ้าว